สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ ก็เป็นช่วงเวลาของ การพยากรณ์ ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะครับก็เป็นการพยากรณ์ ในช่วงเวลาเฉพาะ เดือนพฤษภาคม 2567 ไปจนถึงเดือนเมษายน 2568 ชาวลัคนาราศีกรกฎจริงๆแล้วก็ดาวมฤตยูก็โคจรเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะคือที่ราศีพฤษภนั้นก็ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งก็ย้ายออกมาจากราศีเมษที่เป็นภพกัมมะ ก็มาสถิตที่ภพลาภะแล้วก็จะสถิตอยู่ ยาวไปจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม 2572 แต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าการพยากรณ์ชุดนี้ก็จะพยากรณ์เฉพาะในช่วงเวลาตั้งแต่พฤษภาคม 67 จนไปถึงเมษายน 68 เท่านั้นนะครับก็เป็นในช่วงเวลาที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปร่วมสถิตอยู่กับดาวมฤตยูในภพเรือนลาภะก็ไม่ได้พยากรณ์ในช่วงเวลาที่ ยาวไปจนถึงปี 2572 ดาวมฤตยูในภพลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เรียกกันว่าโยกหลังของลัคนาถึงแม้ว่าจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 แล้วก็ตาม แต่โอกาสของชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องโชคลาภนั้นกลับ ไม่ปรากฏเด่นชัดนะครับในช่วงแรกนี้ก็ต้องรอจนถึงช่วงเวลาตั้งแต่ ไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ไปแล้วท่านจึงจะพอมองเห็นช่องทางในการแสวงหาลาภผลต่างๆให้กับตัวของ ท่านเอง ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเวลา ดังกล่าวนะครับ ท่านก็จะได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนหรือ มีการเปิดโอกาสจากผู้ใหญ่บางท่านหรือจากญาติมิตรเพื่อนฝูงให้ท่านได้มีโอกาสในการแสวงหาลาภผล ได้พบช่องทางที่จะแสวงหาความเจริญก้าวหน้าในที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือมีโอกาสไปต่างประเทศและจะเป็นช่องทางที่สำคัญสำหรับท่านเลยทีเดียว ที่จะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมต่างๆอีกหลายๆด้านที่ ชาวลัคนาราศีกรกฎเองอาจจะไม่เคยเข้าไปข้องแวะในสังคมเหล่านี้หรือไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับสังคมเหล่านี้มาก่อน ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะมีโอกาสนะครับที่จะมีลาภผลจากการเสี่ยงโชคเป็นระยะระยะแต่จะมากหรือจะน้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านชาวลัคนาราศีกรกฎบางกลุ่ม ก็จะมีโอกาสได้รับลาภผลจากบุตรหลานบริวารของท่านหรือบางท่านก็จะกลายเป็นว่าบุตรหลานหรือ บริวาร ก็จะประสบความสำเร็จประสบความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆเป็นสิ่งที่นำเอาเรื่องราวดีๆเข้ามาให้กับท่านได้ชื่นชมยินดีไปด้วย เมื่อผ่านเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ไปแล้วนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะเริ่มเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสอย่างที่บอกนะครับ เป็นช่องทางเป็นโอกาสที่จะแสวงหาลาภผล จากการที่ท่านจะนำเอาผลงานต่างๆ ที่ตัวท่านเองได้เคยทำเอาไว้แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับท่านเคยได้ทำผลงานนี้เอาไว้แล้วแต่ยังไม่เป็นที่ประจักษ์นะครับอาจจะเป็นผลงานที่ท่านได้ค้นคว้าได้เคยทดลองหรือเคยทดลองตลาดเคยทำการวิจัยเคยพัฒนา มาก่อนหน้านี้แต่ยังไม่ได้เป็นที่สนใจของใครๆก็ ท่านก็เลยเก็บเอาไว้ในช่วงเวลานี้นะครับก็จะมีโอกาสที่ท่านก็จะได้นำเอาผลงานเหล่านี้ ออกมาแสดงหรือมีผู้ให้ความสนใจ ได้เห็นผลงานเหล่านี้ ก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับชาวลัคนา ราศีกรกฎเพราะว่าท่านคงต้อง เรียกว่าเปิดหิ้ง หรือเปิดตู้ เอาผลงานเหล่านี้ออกมาปัดฝุ่นต่อยอดทำให้ท่านสามารถที่จะสร้างโอกาสในการแสวงหาลาภผลให้กับตัวท่านเองได้เพิ่มขึ้น แต่ในช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ถึงจะมีโอกาสที่จะมีช่องทางที่จะได้ลาภผลต่างๆหรือมีโชคลาภต่างๆเข้ามา แต่ มันก็เหมือนกับเหรียญสองด้านนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะต้องมีเรื่อง ที่ควรจะต้องระมัดระวังไว้หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราก็มาว่ากันไปทีละเรื่องเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆของท่านให้ดี ซึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับไม่ใช่เนื้อหาสาระของเรื่องราว ในประเด็นที่ท่านต้องตัดสินใจ หรือว่าเป็นเรื่องของประเด็นอื่นๆ แต่สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังอย่างยิ่งก็จะเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆของท่านนั่นเองเพราะเรื่องราวเหล่านี้ที่ท่านต้องระมัดระวัง ก็จะเป็นเรื่องของถ้าท่านตัดสินใจผิดช่วงเวลานะครับมันก็จะไม่ได้ แสดงให้เห็นถึงว่าท่านจะได้รับลาภผลที่ดีกลับมานั่นเอง ประการที่ 2 ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านก็จะมีโอกาส ที่จะประสบกับโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บในด้านที่ท่านควรจะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องของอาการที่เราเรียกกันว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ อย่างเช่นเรื่องของสายตาเรื่องของกระดูกต้นคอนะครับเรื่องของอาการปวดหลังปวดเอวจากการนั่งทำงานนานๆหรืออาการออฟฟิศซินโดรมนั่นเองก็ท่านก็ควรหาทาง ป้องกันเอาไว้นะครับ ประการที่ 3 ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านไม่ควรหมกมุ่นอยู่กับงานหนึ่งงานใดมากจนเกินควรแต่ท่านควรมองหาโอกาสในงานด้านอื่นๆไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าโอกาสทางโชคลาภเปิดให้กับท่านแล้ว ท่านก็อย่าแสวงหาไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับควรจะเปิดช่องประตูเอาไว้หลายๆบานนั่นเอง สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วในช่วงเวลานี้ขอแนะนำว่าท่านควรให้โหรส่วนตัวของท่านตรวจดวงชะตาดูว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระเคราะห์ต่างๆนั้น โคจรเป็นโยกเกณฑ์ที่ดีต่อลัคนาหรือต่อภพลาภะของท่านอย่างไรถ้าดาวพระเคราะห์ต่างๆนะครับมีการทำระยะ เชิงมุมหรือโคจรในระยะเชิงมุมที่ไม่ค่อยดีชาวลัคนาราศีกรกฎในกลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าท่านก็จะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของความคิดเห็นเรื่องของการกระทำที่อาจจะก่อให้เกิดการแตกแยกระหว่างท่านกับมิตรสหายหรือว่าท่านกับญาติพี่น้องที่สนิทชิดเชื้อกันหรือบางท่าน ที่มีหุ้นส่วนมีเรียกว่าคู่สัญญาการค้าทางธุรกิจต่างๆก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่ทำให้เกิดการแตกแยกกันแต่ถ้า มีดาวพระเคราะห์ต่างๆโคจรอยู่ในระยะเชิงมุมที่มีความสัมพันธ์ที่ดีก็จะส่งผลในทางด้านบวกต่อการแสวงหาลาภผลของท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเวลานี้ ถ้ามีดาวพระเคราะห์ต่างๆโคจรทำเชิงมุมดีแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ท่าน จะได้พบกับเพื่อนฝูง ได้พบกับมิตรสหายหรือได้พบกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถซึ่งบุคคลเหล่านี้จะถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆให้กับท่านซึ่งจะเป็นประโยชน์กับชาวลัคนาราศีกรกฎต่อไปในภายภาคหน้านะครับนี่ก็เป็นการพยากรณ์ในช่วงเวลาตั้งแต่ พฤษภาคมปี 67 จนไปถึงเมษายนปี 68 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดาวมฤตยู สถิตอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพลาภะของท่านร่วมอยู่กับดาวพฤหัสบดีนะครับก็ หวังว่าชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านคงจะมีโชคลาภสมดังที่ท่านปรารถนา สำหรับในตอนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องราวใดที่ ช่องสาระสำราญจะนำมาเสนอกับท่านก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ